อ่ะ แน่นอนครับกับเรื่องของคุณในวันนี้ครับ
ครับ
ชื่อเรื่องว่าอะไรเอ่ย
ชื่อเรื่องไม่มีชื่อเรื่องครับ ไม่ได้ขึ้นเป็นไม่ได้ขึ้นเป็นซีรีส์ครับ แต่เอ่อประกาศ
เปิด
ประกาศคอนเสิร์ตเดี่ยวครับ ครั้งแรกครับ
เออ
ครับผมก็คอนเสิร์ตใหญ่ครับ
ศิลปินเต็มตัวเต็ม
ครับ หวังว่าครับหวังว่า <laughs> ครับก็เป็นเอ่อเป็นคอนเสิร์ตครับผมปีหน้าครับเอ่อ มีนาครับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาที่ Thunder Dome ครับผม
โอ้ชื่อคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตชื่อว่า Born to Be ครับ ครับ
Born to Be
ครับ
คือมันคือ
เออมันมันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนคำแสลงในในยุค ใช้คำว่ายุคนี้มันจะ <laughs> ในช่วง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 หนึ่งที่แบบว่าเวลาเราทำอะไรที่มันเวอร์วังอลังการ แต่ inner เราเชื่อแล้วมันถึงอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะบอกว่าเฮ้ยมึงเบียวว่ะอะไรอย่างเงี้ยเราหมายถึงว่าเราเออเราได้เล่นซีรีส์แต่ละเรื่องก็จะเป็นแบบ Gifted ที่มีพลังหรือว่าแบ็คลิสที่มันแบบว่าเป็นแก๊งๆเป็นแบบว่ามีความแบบมีความเบียวบางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าแล้วก็ล้อครับว่า Born to be Born to be ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเป็นชื่อคอนเสิร์ตว่า Born to Be ครับ
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์ยังไงบ้างคะคอนเซ็ปต์
ครับ คอนเซปต์
ตั้งใจไว้
คอนเซปต์ก็คือ Born to เลยครับ ไม่ว่า อะไรหลาย ๆ อย่างก็อย่างที่ทุกคนได้ดูโชว์ไปมันก็จะมีการมีเอ่อมีการสลับเพลงไปสลับเพลงมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่า ด้วยความที่ตัวเราเป็นคนจับทางยากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่า อยากให้ทุกคนได้ไปปล่อยใจ joy ๆในคอนเสิร์ตแล้วก็อะไรจะเกิดขึ้น ก็เกิดครับผม
เราจะได้เห็นความ dance ด้วยหรือเปล่า
เออเคยคุยกับทีมแล้วครับว่าถ้าแฟนคลับอยากเห็นอะไรเขาก็คงควรได้เห็นทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่
step ได้ไหม
อะไรนะฮะ
เรา step dance
เต้นไม่ได้ครับเป็นคนไม่เคยไม่เคย ไม่เคยเต้นมาก่อน
นี่ไงต้อง
ครับ
แต่แฟนๆอยากเห็นแน่
ต้องมีเออแฟนอยากเห็นไง
อ๋อเดี๋ยวฝึกให้ครับเดี๋ยวฝึกให้ระยะเวลาก็ ฝึกพอดีครับ ก็ตอนนี้เต้นไม่ได้แต่เดี๋ยวอีกหน่อยน่าจะเต้นได้อยู่ครับครับ อะไรนะครับ เอ่ออีกคนนึงครับ อีกคนนึงเต้น ใช่ เหมือนเหมือนเหมือนจะชื่อเหมือนจะชื่อณณอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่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 ครับใช่ใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวฝึกให้ครับอยากดูอะไรเดี๋ยวฝึกให้หมดเลยครับ
ๆทีนี้เกสต้องไม่ธรรมดาแล้วมั้ง
เครียดครับ เครียดตั้งแต่ <laughs> คือคือช่วงนี้ก็คือเหมือนกับว่าคอนเสิร์ตเรามีนาใช่ไหมก็แบบช่วงนี้เราก็เริ่มเริ่มเริ่มเรียกว่าอะไรเดียเริ่มคิดเริ่มวาง เริ่มวางโครงวางอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ย ส่วนนี้ผมจะบอกเลยว่าผม spoil ไปก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้คิดและ confirm เหมือนกันว่าจะเอาใครมาครับ
เออ
คิดว่าจะเริ่มจีบเมื่อไหร่คิดว่าจะเริ่มจีบเมื่อไหร่
อะไรนะครับ เลงเลงเริ่มจริงเมื่อไหร่ก็ เดี๋ยวเราต้องเราต้องดูแหละเพราะว่าดีไม่ดีเราอาจจะเป็นการเอาคนในวงการห้าสิบกว่าคนมาอยู่บนเวทีเดียวกันอะไรเงี้ยเอาที่เรารู้จักทั้งหมดเลยใช่
อ๋อ
เราเราคนเรารู้จักคนทุกคนเลยใช่เรามีรุ่นพี่เป็นจำนวนมากแล้วมีเพื่อนในวงการเป็นจำนวนมากใช่ครับแต่ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับนอกวงการไม่มีเท่าไหร่ ครับ ดีเดี๋ยวมีชิมอนแน่นอนครับมีชิมอนอะไรอย่างเงี้ยชิมอนแต่มีแน่นอนมีแน่นอนว่าเราก็ต้อง เราก็ต้องเอาเพื่อนเราอยู่แล้วชิมอนอย่างงี้มาร์กอย่างงี้แต่เอาขึ้นมาทำอะไรอันนี้ไม่รู้ใช่เราอาจจะเอา เราอาจจะเอาเขาขึ้นมานั่งดูเฉยๆก็ได้คอนเสิร์ต Born to เบียวไงครับคาดหวังอะไรกันล่ะครับแต่
คอนเสิร์ตเราเราทำอะไร
ใช่คอนเสิร์ตเราอะไรอย่างงี้เราเราเบียวขั้นสุดเลยครับ
ด้วยความเรา support น้องด้วยตลอดเนอะน้องนี่อ่ามีแผนมาขึ้นไหมอ่า
ครับ ครับ อ๋อ ครับก็ โอ้ยก็ก็ประกาศกร้าวนะครับผมน้องน้องผมเปิดตัวเป็นศิลปินฝึกหัดกับเออค่ายบัตเตอร์แล้วนะครับผมครับครับใช่ครับใช่ก็ล่าสุดก็เพิ่งไปดูน้องมาใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องนั่งดูแหละนั่งเผื่อน้องเขาเหนื่อยน้องเขาแบบว่าทำหลายอย่าง
อยากจะขึ้นมาพิจารณา
อะไรนะ
หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่าไม่แน่อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผมไม่อยากจะพูดเลยเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเรา ก็ยังคิดไม่ถี่ถ้วน <laughs> เราก็ยังคิดไม่ถี่ถ้วนเลยใช่ยังไม่ตกผลึกอะไรอย่างเงี้ยใช่บางทีเออเราอาจจะพูดไปแล้วว่าเราเอาชิมอนขึ้นแน่ๆเราเอามาขึ้นแน่ๆอาจจะขึ้นไปนั่งบนสแตนก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่
ก่อนจะไปถึงคอนเสิร์ตนี่คืออัลบั้มเต็ม
ครับ
ต้องมา
คิดว่าจะเสร็จทันคอนเสิร์ต
ทันครับทันแน่นอน
แน่นอน
ใช่ใช่ใช่ครับทันแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มแบบว่าเรื่องเรียกว่าอะไรอะโค้งสุดท้ายละโค้งสุดท้ายละเรื่องช่วงช่วงเก็บงานช่วงอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้ฟังแน่นอนครับผม
อืมอ่ะนอกจากคอนเสิร์ตแล้วเนาะอ่ะถึงปลายปีนี้ก่อน Starlympic
ครับ
เออ เป็นโกใช่ไหม
เออเป็นโกครับใช่ครับเป็นโกครับ
โค้ชเขา mention ถึงคุณเลย
ครับ
ถั่วงอกเตรียมตัว
เออถั่วงอกยังไง
เรียกว่า เรียกว่าเป็น เป็นเอ่อ รากผักชีที่ไม่รู้จักโตนะฮะเป็นรากผักชีที่ไม่รู้จักโตนะครับ เมื่อก่อนเราก็เอ้ยเอ้ยพี่พี่พี่ไอดอลผมพี่ไอดอลผมมาวันนี้ประกาศกร้าวท้าแข่งกับเราซะแล้วใช่ ผมประกาศกร้าวนี้เลยนะครับอ่าไหนๆก็มีหลายหลายสื่อแล้วนะครับ สีขาวนะครับจะยิงใครจะยิงเข้าผมนะครับยิงได้เลยนะฮะแต่คนเดียวที่จะยิงไม่ผ่านมือผมแน่นอนคือโฟร์เท่านั้นนะครับผม ครับผมจะเสียกี่ประตูไม่สำคัญแต่ผมไม่โดนโฟร์ยิงแน่นอนใช่ ต้องไม่ใช่คนนี้แน่นอนครับ
คือสกัดสุดฤทธิ์
อะไรนะ
คือสกัดสุดอะไรสุดกับโค้ช
เราจะพุ่งสุดตัว
เออพุ่งสุดตัว
เราโกงดูวิธี <laughs> ไม่ได้ด้วยเล่ห์เราก็ต้องได้ด้วยกล
ทำไมแผนเรามันแปลกๆทำไมแผนเรามันแปลก
ว่า อะไรนะ เราเราเราเน้นคอนเทนต์อยู่แล้วครับ เรา <laughs> เราถ่ายเราสายอยู่เฉยๆคอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหา ใช่ก็เลยก็เลยอะไรนะอยู่เฉยๆก็ได้ละ เพลงใครนะฮะโทษทีฮะเพลงใครนะฮะ อ๋อแล้วบักชีอ๋อเคยฟังเคยฟังครับเคยฟังเคยฟังอยู่เคยฟังอยู่ครับก็ก็นั่นแหละครับก็เดี๋ยวผมคิดว่าถ้าโฟร์เป็นกองหน้าผมจะเอาเอ่อเก้าอี้มานั่งรอแล้วก็นั่งเฉยๆกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับได้ ครับ
ๆโอเค
โอเค
เอาฝากเลยค่ะ
ครับ
เอาฝากฝาก
ฝากเลยค่ะ
ครับก็ฝาก
หน่อยครับ ก่อน
โอ้ฝากทุกอย่างเลยนะครับฝากอัลบั้มนะครับ The Secret of the Universe นะครับผมก็ เอ่อก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนนะครับแล้วก็คอนเสิร์ตในปีหน้านะครับผมเอ่อนนนน Born to Be นะครับผมวันที่ ยี่สิบสาม มีนานะครับผมที่ Thunder Dome นะครับเมืองทองธานีครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ